ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับ อ่ะรู้สึกว่าจะแม่แมวอีกแล้ว ก็วันนี้เนี่ยเกม Tom and Jerry Chase อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแมวแบบนิสัยที่ถ้าหนูเจอแล้วเนี่ยจะหัวร้อนอย่างแน่นอนครับ ก็คือแมวที่เฝ้าหนูนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปตามล่าหนูก่อนนะครับ โอเค พยายามเล่นทับซี่เนี่ยพยายาม เออเล่นท็อปซี่เนี่ยพยายามจับหนูให้ได้นะครับ ตัวแรก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเลเวลเราจะไม่ได้นะครับ โอ้ยมือไม่ถนัดเลย ใจเย็นหนูตัวนี้แม่งจุกเราอะ ประเด็นนี้ครับ คือเพิ่งเล่นเกม อาร์ วี จบนะ มือเลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ผมว่าผมน่าจะโดนเจ้าหนูตัวนี้จุกว่ะ โอเค ขอกินน้ำก่อน โอ้ย ลูกเป็ด เอานี่มาให้ ขอบใจมาก พยายามถ้าใครที่เล่นหนูอย่าพยายามไปทำร้ายลูกเป็ดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนลูกเป็ดทำร้ายคืนนะ โอ้โห มันเก่งอย่างวะ ตามคาดครับ ไม่ได้อัพ skill อีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวน่าจะออกมาตรงนี้เนี่ย โอเค กำจัดหนูสามตัวนะครับ ก็ถ้าหนูเนี่ย เราก็เน้นตัวเดียวเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้อัพเลเวลไง ใช้ร่างโคลนไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่ออกรูนี้ด้วย แล้วนี่รู้สึกมันจะเป็นบ้านของ ถ้าผู้เล่นเลเวลสูงขึ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือบ้านมันจะพัฒนาขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือจะเจอแต่คนเก่งๆแล้วนะครับ ตอนนี้ คือตอนแรกๆเนี่ยเราจะเจอพวกที่หนูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ โอเคปลาแล้วก็ปลาไปทีนึงครับ ล่างโคนได้ละ ผมจะตามเจ้าหนูคาร์บอยไปก่อนนะ เพราะว่าคาร์บอยเนี่ยจะล่วงแล้วนะครับ คาร์บอยอยู่นู่นนะ โอเคตามไปครับ ชึบ เมื่อกี้มัวแต่สังเกตด้านบนนี่ครับ คือไม่ชินเลยว่ะ โอเค ได้ตัวนี้ครับ แล้วผมก็จะจับไปเลยนะ โอเค เลือกห้องหนึ่งครับ ผมจะเฝ้านะครับ คือด้านเพื่อนถามว่าเฝ้าแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสชนะไหม ก็คือมีโอกาสชนะอยู่นะครับ แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมาช่วยเพื่อนมันอยู่แล้ว พยายามไปหากับดักหนูไหมครับ แล้วก็มาวางไว้ เอาชึบ เดี๋ยวผมขอวางไว้ข้างล่างก่อน อันหนึ่งนี่ครับ แล้วก็จะไปวางไว้ข้างบนอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ของใหม่แล้วเหรอ อ่ะ แล้วก็จะไปวางข้างบนอีกอันหนึ่งครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ หนูเนี่ยมันก็จะโดนกับดักเราอย่างแน่นอนแล้วนี่ครับ เก็บขึ้นมาก่อนปุ๊บ เก็บขึ้นมาก่อน โอเค ปึ๊บแล้วก็เอาไปขว้างไว้ข้างล่างดีกว่าครับ ไม่ได้ด้วยนะ โอเคใจเย็นครับเราเฝ้านะคือผมจะเล่นแบบสายเฝ้าละ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะปล่อยร่างโคลนออกไปล่าแล้วกันนะ ตอนนี้หนูเหมือนหนูมันจะมาแล้วนะครับ โอ้ย ร่างโคลนโดน โถร่างโคลน ไหนจะโดนอีกเหลือสิบเจ็ดวิครับแมวจะเอ่อมันจะมาช่วยมันเพื่อนมันไหม ผมปล่อยร่างโคลนออกไปนะ โอเคครับโดนไปหนึ่งทีครับ เหยียบเศษแก้วไปหนึ่งทีครับ โอ้ยไอ้เจ้ากล่องนี้อ้าวเหยียบกับดักด้วยครับ เบอร์ว่ะ โอเคครับบินไปตัวหนึ่งแล้ว ก็นี่นะครับเป็นเทคนิคในการเฝ้านะเดี๋ยวอัพอันนี้มาก่อนนะครับยิ่งเราโดนหนูตีเนี่ยเราจะสามารถตีได้เร็วขึ้นนะครับแล้วเราจะจะเน้นเป็นหนูอีกตัวหนึ่งครับคือจะเน้นเฝ้าอย่างเดียวนะครับตานี้ โอ้ย คือถ้าผมเล่นตานี้เนี่ยมันไม่ค่อยเซียนก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นเกม อาร์ วี จบนะครับ โอเคปาไปอีกทีนึงครับ เป่าฟองสบู่ไว้ข้างใต้ครับ โอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อืม อีกตัวหนึ่งอยู่นี่โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับไปเอาที่เดิมก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยจะกินนมนะ เอานมอยู่ข้างบนนี่ครับ ชีสถูกผลักไปชิ้นที่สามแล้วครับ ไม่เป็นไรครับใจเย็นเราจะเน้นเฝ้าหนูนี่ครับ อ่ะกินไปอีกทีนึงครับมันน่าจะขึ้นมาต้องมาเอาชีสด้านบนอ่ะ เพิ่มแล้วก็ปาดักตรงนี้ไว้ก่อนครับ แล้วก็เป่าฟองสบู่ไว้ตรงนี้ น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็ปล่อยร่างโคลนออกมาครับ มันน่าจะขึ้นมากันหมดนะครับเพราะชีสอยู่กับผมสองอัน อ้าวไม่โดนอย่างนี้ ชึบไม่โดนว่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอโดดกลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมครับ ใจเย็นครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าหนูเนี่ยมันพยายามจะเข้ามากันให้ได้โอเคเข้ามาตัวหนึ่งแล้วไป เอานายก่อนแล้วกัน โอเคได้หนึ่งทีครับ เอ้ยกดสลับมาอีก โอ้โหพลาดแล้วครับ ยาวแล้วทีนี้กดสลับร่างกลับมาเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าร่างโคลนผมเนี่ยมันหายไปแล้วนะร่างโคลนลงมาข้างล่างทำไมเนี่ย โอเคตอนนี้เนี่ยผมโดนดันแล้วครับ เอานายก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ อืมผิดพลาดพร่างโยเออร่างโคลนนี่ครับ ปึ๊บตบไปอีกทีนึง โอ้ย มองไม่เห็นโดนไอ้น้ำยาอันใหม่นี่ครับไอ้เจกันอันใหม่นะ ตามชีตไปครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชีตมันเหลือเพียงอันเดียวเท่านั้นนะ อุ๊ยถ้าตบได้นะ อ๋อนี่ครับเจกันนี่มาแล้ว รอจังหวะ น่าจะโดดลงมานะ อ้อ โอเคตามไป ติดอะไรเนี่ย ตบอีกทีนึง อือหือถ้าตบได้นะ เดี๋ยวลากโคนออกมาอีกทีครับ โอ้ยได้ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย ปิดไว้ โอ้โห จะได้ไหมวะเนี่ย เฮ้ยโจมตีโดนหนูครับ หนูมึนไปอีกตัวนึงแล้ว ตรงไหนอะ ตรงไหนวะ ไม่เห็นครับ หนูมึนตรงไหนไม่รู้ กลับไปที่ร่างโคลนกันครับ ร่างโคลนจับหนูได้อะ เฮ้ยระเบิดระเบิด นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยแรง เป่าดักไปที่โอ้ย ตอนนี้เนี่ยชีสจะโดนดันเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อน ไม้ตีก่อน โอ้ยชึบ ชึบ ชึบ มันมันมาดันแล้ว อืม โอเค ตอนนี้เนี่ยประตูเปิดแล้วนะครับ จะรีบไปกำจัดมัน ทันไหมวะ ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ เราต้องรีบขึ้นไปก่อนนะ ขึ้นไปก่อนหนูให้ได้นี่ครับ ขึ้นไปก่อนหนูได้เนี่ยก็มีโอกาสชนะ แล้วก็ล่างโคนไว้อีกทีนึงครับ กินอาหารไปก่อน น่าจะชนะแหละ โอ้โห เป่าล่างโคนออกมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไปเป่าฟองสบู่ตรงนั้นก็ได้นะ เปิดประตู เอ้า ปึ๊บ เป่าฟองสบู่ไว้ครับ โอเค โดนจับฟองไปหนึ่งตัวครับ โอ้ย ปาไป เดี๋ยวเปลี่ยนมาร่างนี้ เอ้ย ได้แล้วนี่ จับหนูได้อีกตัวนึงนะครับ เราจะเน้นเฝ้านะครับ ไม่เน้นให้มันช่วย เน้น เราจะเน้นเฝ้าอย่างเดียว โอ้ย เดี๋ยวกินเค้กก่อนจะตายเอาแล้วเนี่ย โอเค น่าจะชนะแหละ เอ้ย มันโดนน้ำยาเรา ไป เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนครับ มันช่วยเพื่อนไปได้อีกแล้วนี่ แต่มาตีไม่ได้นี่ครับ มาตีไม่ได้ก็คือเท่ากับว่าหนูมันจะแพ้ ปึ๊บ ตึ๊บ โอเค จับได้ตัวนี้ครับ แล้วก็มัดไว้ แล้วก็อัพ skill ฟองสบู่มาอีกทีนึง โอเค บินไปอีกตัวนึงแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยก็เหลือหนูอีกไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะแพ้เราแล้วนะครับ อ่ะเป่าไว้โอเคแล้วก็จับ แล้วก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะนี่ก็คือวิธีการเล่นแล้วก็ชนะแล้วนะครับอย่างนี้แล้วก็ไปจับอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน นะครับเราจะเล่นแบบ โอ้โห แม่นมาก แล้วก็เอาไปขึ้นเครื่องอีกตัวหนึ่งครับก็ชนะแล้วนะครับเท่านี้แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่ามันยังไม่ชนะนะต้องรอเวลามันหมดนี่แหละนะครับอันนี้แหละคือประเด็น นี่ฟอง โอเคก็เป็นฝ่ายแมวที่ชนะนะครับก็คือเป็นการเล่นเฝ้านะก็ถ้าใครเอาสูตรนี้ไปเล่นเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าหนูเนี่ยปวดหัวแน่นอน